ดีครับ มาเจอกับช่างตี๋หลักหกครับ วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วครับ ดูฝนตก <laughs> ตื่นเช้ามาก็ตกแล้วครับ เช้าที่ไหนเนี่ย ไม่ได้เช้าแล้ว ดูเมฆฝนอยู่ตรงนั้นครับ ดู เมฆฝน เนี่ย เช้าที่ไหนครับ ไม่ได้เช้าแล้วครับ ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยครับ ฝนตกครับ <laughs> ฝนตกครับ ตื่นเช้ามาครับ ก็ตอนนี้บ้านกรวดบุรีรัมย์ก็ทำบุญครับ สายโด 4 ไหม ใช่ครับ น่าเป็นสายโด 4 ครับ ทำบุญให้เด็กยากไร้ครับ ก็คนดังนี้นะครับ ช่างตี๋ก็ไปดูไลฟ์สดเขาอยู่ครับ <laughs> คลิปนี้ตัดไหม ไม่ได้ตัดครับ ก็วันนี้ก็มาดูครับ เมื่อวานนี้มาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ นี่ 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 ป่ายางครับ <laughs> เฮ้ย ป่ายางครับ วันนี้ก็มาดู เศษขยะใครนะทำอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวดู นี่ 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 เมื่อก่อนตรงนี้แหละ ช่างตี๋เคยมาทำให้ป่านุทีนะครับ อะไรเนี่ย My God <laughs> ก็ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ต้นยางเปียกครับ ทีแรกช่างตี๋ครับ ตัดนี่ครับ <laughs> แต่มันเปียกอะ มันดำไม่ได้อะ เนี่ย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ช่างตี๋ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใช่อีกแล้ว มาทางที่ดีๆ ไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> โอเคครับ